สวัสดีครับผมชื่อธีรเศรษฐ์จิรพัฒน์ชาญเดชนะครับ ก็สร้าง Flex Learning Video Series สำหรับภาษาไทยขึ้นมาเพื่อที่หวังว่าอาจจะได้ช่วยเหลือพวกเราในที่สนใจในการพัฒนา Flex Application ซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่อยู่ในขณะนี้สำหรับ Flex Builder สาม นะครับ จะมีส่วนคล้ายคลึงกับ Eclipse มากที่สุด ดังนั้นผู้ที่เคยใช้ Eclipse มาก่อนเนี่ยจะได้ประโยชน์จากตรงนี้และเรียนรู้ได้เร็วกว่า แต่ก็จะมีความที่เหมือนกับ Visual Studio เหมือนกันครับ คือยังเป็น ไอ ดี อี ในการพัฒนาโปรแกรมอยู่สำหรับการเรียนรู้นะครับ ก็เรามาไปด้วยกันเลย จะเป็นการสอนพื้นฐานก่อนในช่วงแรกนี้นะครับ ครับ หลังจากที่เราเปิด Flex Builder ขึ้นมาแล้วเนี่ย เราจะเห็นหน้าจอดังกล่าวนะครับ ส่วนที่อยู่บนซ้ายก็คือ Flex Navigator Panel นะครับ ตรงส่วนนี้เนี่ยจะมีส่วนที่เหมือน หรือแทบจะเหมือนเลยกับ Eclipse และส่วนของ Solution Browser ที่อยู่ใน Visual Studio นะครับ ก็คือจะแสดงไฟล์โปรเจกต์ต่างๆ และไฟล์ที่อยู่ในโปรเจกต์ของเรา ส่วนที่อยู่ด้านล่างเนี่ยก็คือ Outline Panel ครับ ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่ไว้แสดงรายละเอียดของ Class หรือว่า เอ็ม เอ็กซ์ เอ็ม แอล ไฟล์ที่เรากำลังทำงานด้วยอยู่ อย่างเช่น ถ้าเกิดทำงานกับ Class Action Script เนี่ยก็แสดงฟังก์ชันและ attribute ต่างๆ ถ้าทำงาน เอ็ม เอ็กซ์ เอ็ม แอล ก็จะแสดงเป็น structure ของ component ที่เราวางเอาไว้ครับ แล้วทีนี้ก็คือ การที่เราก็จะมี problem panel ซึ่งตรงส่วนด้านล่างเนี่ยครับ จะเป็นการบรรจุ panel ส่วนใหญ่เกี่ยวกับการ debug ไว้ ส่วนข้างบนที่กำลังเห็นอยู่ก็คือ toolbar ครับ ที่ไว้สำหรับรวมคำสั่งสำคัญสำคัญต่างๆ อย่างเช่น นี่ก็คือไว้ run application ของเรา ถ้าเกิดส่วนนี้ก็คือการที่ไว้ run debug ของเรา ส่วนที่อยู่ทางด้านขวาของ toolbar นี่จะคือ perspective menu นะครับ คือ perspective คืออะไร perspective ไว้สำหรับ define layout ไว้สำหรับให้เหมาะกับงานหรือว่าการพัฒนาช่วงหนึ่งๆ อย่างเช่นผมจะมีทั้ง Flex Debugging และ Flex Developing ที่นี่ก็คือหน้าจอแตกต่างกัน ลองเปลี่ยนเป็น debugging นะครับ อย่างที่เห็นว่า layout ของ panel ต่างๆ ผมจะถูกปรับไปแล้ว ในส่วนนี้ก็คือ Flex Debugging ก็จะยังมีไฟล์ Flex Navigator อยู่ และส่วนด้านบนก็จะมี panel สำคัญเพิ่มขึ้นมาคือ variable breakpoint และ expression ครับ เราก็จะทำการรู้จักก่อนสำหรับส่วนนี้ ส่วนที่อยู่ด้านบนก็คือเมนูทั่วไปสำหรับ ไอ ดี อี ครับ มี command ต่างๆ รวมไว้ทั้งหมดแล้ว ซึ่งจะเป็น command หลักในการพัฒนา Flex Application ของเรา ทีนี้ก็รวมถึงการ exit หรือว่าการ import export ไฟล์โปรเจกต์ต่างๆ เราสามารถทำได้จากไฟล์เมนูนะครับ ทีนี้ก็เราจะมาเริ่ม new project ใหม่กัน ให้เพื่อนๆคลิกขวาที่ Flex Navigator Panel และเห็นไหมครับว่าจะมีคำสั่ง new ขึ้นมา แล้วก็จะมีโปรเจกต์ต่างๆ ให้เราได้เลือก new เราจะ new Flex Project ก่อน ก็จะขึ้น dialog มาไว้ให้เราใส่ข้อมูลต่างๆของ Flex Project ของเราเริ่มตั้งแต่ Project Name Project Name นี่ก็คือจะมีการที่เราสมมุติเราจะสร้างเว็บไซต์อาจจะตั้งชื่อว่า flexpassion dot com แต่ตรงนี้ผมจะตั้งชื่อว่า sample project นะครับด้านล่างก็จะมีรายละเอียดว่าเราจะสร้างเป็น Flex Application หรือ Air Application ตอนนี้เราเลือกแค่นี้ก่อน และเราก็ยังไม่ยุ่งกับ server type ต่างๆนะครับ ต่อมาให้กดปุ่ม next ก็จะเป็นการระบุโฟลเดอร์ที่ใช้ใส่ไฟล์ที่ไว้ใช้ debug ตรงนี้ก็คือจะเป็นเป็น default มาให้แล้วคือ bin minus debug ต่อไปนี่คือส่วนสุดท้ายของการ new ครับ ก็จะดูคุ้นเคยมากสำหรับผู้ที่เคยใช้ Eclipse มาก่อน จะคล้ายๆกับ Source Path แล้วก็มี Library Path ด้วย แน่นอนครับ Flex Builder สามารถสร้าง Library ขึ้นมาเองและแจกจ่ายกับคนอื่นได้ แล้วก็จะเห็นนะครับว่า Application File จะมีชื่อเดียวกับเราเป็นไฟล์ เอ็ม เอ็กซ์ เอ็ม แอล ครับ ตอนนี้ก็โปรเจกต์ของเราถูกสร้างเสร็จแล้วนะครับ ให้สังเกตตรงบริเวณ Flex Navigator นะครับ ว่าจะมีโปรเจกต์ของเราเพิ่มขึ้นมา แล้วก็จะมีโฟลเดอร์ที่ไว้เก็บไฟล์ที่จำเป็นต่างๆในการพัฒนา อย่าง bin debug เอช ที เอ็ม แอล template libs แล้วก็ src นะครับ หรือว่า source folder นั่นเอง ซึ่งก็จะมีไฟล์ของเราอยู่ ซึ่ง source folder นะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะบรรจุโค้ดทุกอย่างที่ในโปรเจกต์ของเรา เอ็ม เอ็กซ์ เอ็ม แอล Action Script สาม Action Script Class หรือพวกรูปภาพ asset ต่างๆ ที่เราจะใช้ ถ้าเกิดดูใน Text Editor ครับว่าตอนนี้เขาเปิด sample project เอ็ม เอ็กซ์ เอ็ม แอล ให้เราแล้ว ก็จะมีทั้ง Source View และ Design View Source View ก็จะดูเหมือนกับเป็นคล้ายๆกับการโค้ด เอช ที เอ็ม แอล ทั่วไปนะครับ อย่างที่บอกว่า เอ็ม เอ็กซ์ เอ็ม แอล มีพื้นฐานบน เอ็กซ์ เอ็ม แอล base เช่นเดียวกับ เอช ที เอ็ม แอล ดังนั้นจะเหมือนกันในการ define user interface ต่างๆ ซึ่งจะมีประโยชน์มากในการพัฒนา Flex Application นะครับเราจะมาดูที่ Design View กัน เมื่อกดที่ Design View นะครับ สังเกตว่า Layout ของ Development Perspective จะเปลี่ยนไปอีกอย่างหนึ่งคือเป็น Visual Editing มากขึ้น ก็ให้ดูว่าตรงส่วนของ Outline นะครับ มีแท็บเพิ่มขึ้นมาหนึ่งคือ Component Tab ซึ่งจะบรรจุพวก Control ต่างๆ ไว้ โดยทั่วไป Basic ก็คือจะเป็น Control พวก Button หรือว่า Text Input นะครับ แล้วก็ยังมี Control อื่นๆ ที่ไว้ใช้สำหรับ Flex Application โดยเฉพาะด้วย อย่างเช่น Layout เป็นต้นนะครับ ที่ ทีนี้ก็คือตรงอีกส่วนหนึ่งก็คือ State ตรงส่วน State Panel นี่นะครับ ก็คือจะไว้ใช้สำหรับ Maintain State ซึ่งคืออะไรเดี๋ยวอธิบายต่อไป ส่วนด้านล่างของ State Panel จะคือ Flex Property นะครับ จะใช้แสดง property ของ control ที่ผมกำลังเลือกอยู่ปัจจุบันนี้ อย่างที่เห็นนะครับว่าผมกำลังเลือก Application Control ของ Flex อยู่ มันก็จะก็ จะแสดงเป็น สี่เหลี่ยมเล็กๆ อยู่ที่มุมด้านทั้ง สี่ และมุมทั้ง สี่ นะครับ ก็ส่วนของทุกๆ Control หรือทุกๆ Component เนี่ย เราก็จะมี attribute กับ property ต่างๆ ไว้ให้เราเลือก อย่างเช่นเราเปลี่ยนสี text ได้ หรือว่าเปลี่ยนสีเปลี่ยนตัวอักษรที่อยู่ในนั้นได้ จะคล้ายๆกับการใช้ Visual Studio ในการสร้าง เอ เอส พี เอ็กซ์ ไฟล์นั่นเอง เราสามารถเปลี่ยน view ได้ด้วยนะครับ เพื่อให้อาจจะบางคนอาจจะคุ้นเคยกับ view ที่ เป็นอย่างนี้คือการจัดเป็น Catalog View Attribute แล้วก็ใส่ Attribute เข้าไปเหมือนกับ เอ เอส พี เอ็กซ์ นั่นเอง หรือว่าจะเรียงแบบ Alphabet ก็ได้ครับ ทีนี้ก็คือ อเรากลับมา ที่ Control ผมจะลองสร้าง ยู ไอ ง่ายๆนะครับโดยการลาก Label มา อาจจะสังเกตนะครับว่าจะมีเส้นสีฟ้าปรากฏขึ้นในขณะที่ผมลาก Label Control ไปยังมุมของแอปพลิเคชัน ส่วนนี้ก็คือ Auto Layout นั่นเองครับ จะเป็นการ จริงๆแล้วอาจจะดูเหมือนว่าโอเคมัน สร้างให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น แต่มันมีประโยชน์มากกว่านั้นอีก ตรงส่วนนี้ครับเราพอผมลากลงมานี่กลายเป็นว่าผมเลือก ไปที่ Label Control ซึ่งจะแตกต่างจาก Application Control นะครับ ก็จะสังเกตว่า Property Panel เนี่ยอัปเดตตามที่ผมเลือก ทีนี้ผมก็จะทำการเปลี่ยน Property ของ Label Control โดยตรงจาก Property Panel ส่วนนี้นะครับก็คือ text นั่นเอง text ผมก็เป็น hello flex application นะครับ traditional ครับเราต้องทำความรู้จักกับ ภาษาของเราก่อน โอเคครับ ก็จะเห็นว่าอัปเดตตามที่เหมาะที่ควร คือเป็น real time ครับ ก็เราก็จะเห็นได้ทันที เราจะมาลองรันกันคือ save และ กด run นะครับ คือเครื่องหมายลูกศรสีเขียว ก็ทำการ ว่ามาแล้วครับ ก็ Flex Builder ทำการ generate เอช ที เอ็ม แอล ตัวพื้นฐานไว้ให้เราไว้สำหรับรันทดสอบ ซึ่งใช้ในการ debug ด้วย ก็จะเห็นว่าเป็น path สำหรับโปรเจกต์เราที่สร้างขึ้นในตอนแรกนะครับ ครับก็ขอบคุณครับที่ให้ความสนใจนะครับ ก็ใครมีคำแนะนำติชมหรือข้อเสนอแนะ ผมก็ยินดีรับนะครับ สวัสดีครับผม